ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมที่ช่องตั้ม ดั้มซิ่งนะครับ ครับวันนี้ก็มาอยู่กับหัวหน้าจร๊ยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ เมื่อวานนะครับเกี่ยวยังไม่เสร็จนะครับ ค่ำก่อนนะครับวันนี้เช้าๆนะครับหัวหน้าจร๊ยก็ ย้ายรถเกี่ยวมานะครับที่เดิมนะครับ ก็จะเกี่ยวให้เสร็จวันนี้นะครับ
เพื่อนโตโตใช่ไหม
ใส่กระตะ
น้องเครื่องโตโตเนี่ย
ส่วนตัวกูใส่ รถยัง ฮะ รถเกี่ยวนี่นะ อ๋อ บอ ครับเมื่อคืนพี่ต้าบอกว่ารถเกี่ยวแท็กหลุดนะครับเมื่อคืนนี้ แท็กหลุดตรงนี้นะครับ คือว่าแท็กหลุดได้ เมื่อคืน เอาขึ้นโดนด้วยบ่
บ่นี่ตรงนี้
บ่
บ่โดน
อ๋อ มันเอาไปแล้ว
ลงโจ้หรอวะ
มัน อุ้มน้ำ
ฮะ
ครับ ตอนนี้ก็รถกระบะก็ตามมาเลยนะครับเตรียมที่จะมาใส่ข้าวนะครับ ข้าวเมื่อวานก็เอาลงไปตากแล้วนะครับ
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวจะกลับบ้านเลย
ลงไปตากแล้วนะครับ
เปลี่ยนกางเกงด้วยเดี๋ยวไปถามแกดูก่อน รถมีน้ำมันบ่
มี
เองมาบ้านเลยนะ
ไป
ถ้านี่ดิ มาทางไหน
ไอ้นะ
ไปไหนกัน ไปใหม่
เดี๋ยวสปีกกันได้ปกติได้เดี๋ยวเปิดแล้วละ อ่ะ พี่ต้าจะไปเปลี่ยนกางเกงนะครับนี่ ไปเปลี่ยนกางเกงกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้หัวหน้าจะได้ก็ลงจากเทเลอร์เสร็จนะครับนี่ ตอนนี้เราก็ ลงไปทุ่งนาแล้วนะครับ ขี่รถวิบากมากกระรอก2 ตัว 3 ตัวอยู่น้ำต้นไม้ไหม นี่ไหมข้างล่างนี่ไหม
ไม่ยัง
กระรอกแดง มือไหนได้พักนี่
ไอ้
มือไหนได้พัก คือบ่ได้พักเสีย
บ่ได้พาอย่างเงี้ยเด้ว
<laughs> หมอตาหมอคือเอารถผมไปพุ่นมันไปได้บ่
ไปได้อยู่
ผมบ่ฮู้ได้ว่าทางมันไปพุ่นไหนผมไปวิ่งผมกลับมานี่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่า หัวหน้าจร๊ยบอกว่าอะไรนะครับ โซ่หลุดนะครับ ใส่ยากว่าอะไรแบบนี้ไอ้ แท็กหลุดนะครับพี่น้อง ก็เมื่อกี้ก็ขึ้นมากับหัวหน้าจร๊ยนะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะถึงทุ่งนานะครับหลุดก่อนนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราดูกันนะครับ มา โอ้ ไปแล้วนะพี่น้อง ไม่ได้ใส่ยากเลยนะครับ มันเข้าเองนะครับเนี่ย เขาแล้ว เขาแล้วละ แน่นอนนี่ <laughs> เข้าแล้วนะครับพี่น้องนี่ ตอนแรกก็คิดว่าจะได้เหนื่อยซะแล้วครับ มันบิดนะครับนี่ ตรงที่เดินมานะครับนี่ ไอ้ถนนไม่เสมอนะครับมันจะเอียงเอียงข้างหน่อยนะครับก็เลยหลุดนะครับ แต่หลุด ยังไม่หมด หลุดยังไม่หมดทุกตัวนะครับก็เลย เดินลงมาต่อนะมันก็เลยเข้า ตอนนี้ก็ ลงเกี่ยวแล้วนะครับนี่ เมื่อวานนะครับไม่เสร็จนะครับเกี่ยวไม่เสร็จเพราะว่า ค่ำก่อนนะครับพี่น้องนี่ ก็เกี่ยวมาได้2 บิ้งนะครับนี่ข้างบนเนี่ยนะครับนี่ ตอนนี้ก็เหลือแค่ ตรงนี้นะครับนี่ บิ้งนาบิ้งนี้นะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับอีกบิ้งนะครับนี่ ก็จะเสร็จนะครับ
มาลงคนดังตัวสองคนแต่งแห่งจัง
เนี่ย อ่ะเรามาดูกันต่อนะครับพี่น้อง ก็ เมื่อวานนะครับ ตอนแรกก็ว่าฝนจะตกมานะครับก็ยังดีนะครับเมื่อคืน มืดมาเลยนะครับก็แค่ลินๆนะครับเมื่อคืน แต่ว่าวันนี้แดดแรงมากเลยนะครับ คิดว่าบ่ายๆนะครับคงจะ ตกแน่ๆนะครับ ตกแน่นอนนะครับวันนี้ครับ เมื่อวานนี้ ตรงไหนที่ข้าวล้มๆนะครับติดตู้เยอะมากเลยนะครับ เกี่ยวยากนะครับเมื่อวานแต่วันนี้ก็ยังดีนะครับ ไปเปลี่ยนสภาพบ้างไหม เมื่อกี้พี่ต้าเอารถวิบากนะครับไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ มาเป็นผู้ช่วยหัวหน้าจร๊ยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาต่อจากเมื่อวานนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องตั้ม ดั้มซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ